3 ขั้นตอนการถ่ายรูปโปรไฟล์หรือว่าถ่ายรูปตัวเองทำคอนเทนต์ให้งานออกมาแบบมืออาชีพไม่ต้องจ้างช่าง ถ่ายเองได้ง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือถ่ายได้ที่บ้านทำตามแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็แค่ถ่ายรูปตัวเองโดยใช้เซลฟี่นั่นแหละครับหรือว่าจะตั้งกล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายก็ได้ ให้เพื่อนถ่ายก็ได้ แต่แนะนำว่าให้หาพื้นที่ที่เป็นผนังโล่งๆแล้วก็แสงสว่างๆในการถ่ายนะครับ
The next day.
เมื่อเราถ่ายเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้เรานำรูปของเราเนี่ยไปเข้าเว็บไซต์ remove.bg หรือเว็บไซต์ลบ background อื่นๆ เพื่อทำการลบฉากหลังครับ
2,000 years later.
ขั้นตอนที่ 3 ครับ การเปลี่ยนฉากหลัง หรือว่าให้ภาพลักษณ์เป็นในรูปแบบที่เราต้องการครับ หลังจากที่เราลบพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างในเว็บไซต์ remove.bg เนี่ย มันก็สามารถเปลี่ยน background หรือว่าฉากหลังได้ด้วยฟังก์ชันของมันเองในเว็บไซต์นะครับ ลองดูตามตัวอย่างในคลิปนะครับ และเมื่อคุณเลือกฉากหลังที่คุณต้องการได้เรียบร้อยแล้ว ให้มันเหมาะสมกับแสงสภาพแสงที่เราใช้ในการถ่ายรูปเนี่ย คุณก็จะได้รูปโปรไฟล์หรือว่ารูปตัวเองในการทำคอนเทนต์รูปใหม่แล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
Next morning.
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงอย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วย และถ้าเกิดว่าไม่รบกวนเวลาของคุณจนมากเกินไป ขอกำลังใจเล็กๆ นิดๆนะครับ ในการกด Subscribe ช่อง xqme ถ่ายรูปตัดวิดีโอโชว์คอนเทนต์ใน YouTube และใน TikTok ให้ผมด้วยนะครับ ลิงก์ทั้ง 2 ช่องทางผมใส่ไว้ให้ในแคปชั่นแล้ว ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือถ้ามีคำแนะนำเรื่องของการถ่ายรูปตัดวิดีโอหรือทำคอนเทนต์ก็พิมพ์แนะนำกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวเราจะปรับใช้และปรับแชร์ และแบ่งปันไปพร้อมๆกันครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ผมใน xqme ถ่ายรูปตัดวิดีโอโชว์คอนเทนต์ สวัสดีครับ